เปิดเรื่องมาตอนที่ 1 พระเอกก็กำลังเล่นเกมจีบหนุ่มอยู่นั่นเอง พระเอกนี้ก็เล่นเกมไปบ่นไปละครับ นางเอกก็มันยาจริงๆ เกมนี้บั่นทอนจิตใจจัง เพลียจังเว้ยทำไมต้องใช้วันหยุดที่ล้ำค่าน่ะ มาทำให้เจ้าชายพวกนี้นี่ชอบด้วยวะ ระหว่างที่เล่นอยู่นั้นแชทก็ดังขึ้นมานะครับ น้องสาวของพระเอกถ่ายรูปมาอวดละที่หนีไปเที่ยวต่างประเทศ คือน้องสาวก็ยัดเยียดให้พระเอกนั้นเล่นเกมแทน เพราะอยากฟังเสียงพิเศษที่ปลดล็อกได้จากการเคลียร์เกม แต่ขี้เกียจเล่นละให้พระเอกเล่นแทน ขู่ไปว่าจะแบล็กเมย์พระเอกถ้าไม่เล่นเกมให้ ในเกมก็มีนางเอกเจ้าชาย และก็มีนางร้ายด้วยละครับ เป็นเกมที่ต่อสู้ใน dungeon ต่อสู้รบด้วยเรือเกาะ แล้วก็เป็นสงครามหุ่นยนต์ละครับ แต่พวกตัวประกอบเจ้าชายก็แพ้บ่อยเกินละจนพระเอกนี่เครียดจัดมากเลย ไปเติมเกม ซื้อลูกชีอ่อนเรือรบราคา 1,320 เยน นี่ละแสดงพลังของมนุษย์เงินเดือนออกมา เรื่องนี้ก็มีเจ้าชายอยู่ 5 คนหลงรักโอลิเวียที่เป็นนางเอกอยู่เพียงคนเดียวก็คือ 1 นางเอกกับ 5 เจ้าชายนะครับฮาเร็มผู้ชาย แถมในเกมนะครับก็มีพวกสาวๆที่มีชู้รัก พาไปไหนมาไหนตามอำเภอใจไปด้วยฟูก็เครียดจัดเลย เกลียดสุดๆในโลกใบนี้นี่ พระเอกได้กล่าวไว้ พระเอกก็เล่นเกมจีบหนุ่มติดต่อกันหลายวันไม่หยุดพักเลย หลายวันจนเคลียร์เกมได้แล้วครับ จบอย่าง happy ending โอลิเวียนางเอกของเราก็แต่งงานกับเจ้าชายทั้ง 5 คน เคลียร์เกมจบพระเอกก็หิวมากเลย จะลงไปหาอะไรกินละครับ แต่ระหว่างที่ลงบันไดอยู่นั่นเองก็ตกลงมาตายเรียบร้อย ขอเสริมจากนิยายก่อนนะครับ คือพระเอกก็เหมือนจะแฉความลับของน้องสาว ส่งข้อความให้แม่ละครับ แก้แค้นคืนที่โดนยัดเยียดให้เล่นเกมประหลาดพวกนี้ ก่อนจะตกบันไดมาตายละครับ ตัดภาพไปตายแล้วก็ไปต่างโลกละครับ ตามสไตล์อนิเมะต่างโลก พ่อกับแม่พระเอกก็มาบ่นพระเอกที่หนีออกมาเล่น ยิ่งเป็นวันที่คุณหญิงมาที่บ้านด้วย คุณหญิงโซล่าก็บอกพ่อพระเอกว่าบัสกัสตระกูลบันฟาสนี่ อยู่ได้เพราะใคร ก็เพราะโซล่าพ่อของพระเอกต่อไป โซล่าก็ทวงบุญคุณใหญ่เลย ทั้งการที่เจ้าของที่ดินบ้านนอกอย่างแกน่ะ ได้ไปบัตรตัวในฐานะบารอนได้ ก็เพราะแต่งงานกับฉันค่ะ จงอย่าลืมเรื่องนั้นซะละพ่อกับแม่ของพระเอกก็ก้มหน้าให้เธอเล็กน้อย เพิ่มเติมให้เล็กน้อยนะครับ โซล่าอาศัยอยู่ที่เมืองหลวง กับลูกชายลูกสาวของเธอ แล้วก็มีชู้รักอยู่อีกหนึ่งคน นานๆทีนะครับจะมาอาณาเขตที่บ้านบารอน ตัดภาพไปพระเอกก็มาอยู่ในห้องเก็บของกับพี่ชาย พระเอกก็ได้ข้อมูลจากพี่ชายว่า พวกเขาน่ะเป็นลูกเมียน้อย โซล่าน่ะเป็นเมียหลวง พี่ชายก็บอกพระเอกให้ตั้งใจเรียนตั้งแต่วันนี้ ถ้าเข้าโรงเรียนไปแล้วน่ะเดี๋ยวจะหาคู่แต่งงานไม่ได้นะ โลกใบนี้น่ะ มันไม่มีจุดยืนของลูกผู้ชายเอาซะเลย โลกที่ผู้หญิงเป็นใหญ่ พระเอกก็ช็อกชิบหายแล้ว กูได้เข้ามาในโลกของเกมจีบหนุ่ม เกมที่กูเกลียดแสนเกลียด เข้าทำนองคองธรรม เกลียดอะไร มักได้อย่างนั้น ขอเกลียดเธอแล้วกัน ฉันคงได้คบกับเธอ โนมิเตอร์ก็มาเว้ย ตัดภาพมาก็ผ่านไป 10 ปีไวเหมือนโกหกพระเอกก็น่าจะอายุได้ 15 ปีแล้วครับลีออนโฟบันฟาสตัวประกอบ A ผู้แสนธรรมดาในเกมก็ไม่มีตระกูลนี้โผล่มาเลยพระเอกก็เคยคิดว่าจะใช้ความรู้ที่ได้มาน่ะมาทำให้ตัวเองโดดเด่นขึ้นแต่คิดไปคิดมาก็ใช้ชีวิตตัวประกอบ A แบบนี้ก็สุขสบายดีเหมือนกันทำไร่ทำนาไปล่ะแต่ความสงบสุขของพระเอกก็จบลงโซด้าได้มาเสนอคู่ดูตัวให้พระเอกให้พระเอกได้แต่งงานกับป้าแก่ๆอายุ 50 ปี ซึ่งก็แต่งงานมาแล้ว 7 ครั้ง ยิ่งกว่านั้นสามีทุกคนของเธอก็ตายในสงครามนี่มันหวังเงินบำนาญชัดๆเลยพระเอกก็ไม่ยอมจะไปหาคู่แต่งงานในโรงเรียนเอาแต่บ้านของพระเอกก็ไม่ค่อยมีเงินละครับแล้วพระเอกก็เป็นลูกชายคนที่ 3 พี่สาวคนโตกับพี่ชายคนรองก็เข้าโรงเรียนไปแล้วเงินตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีพ่อของพระเอกก็ไม่มีเงินส่งพระเอกเข้าโรงเรียนแล้วพระเอกก็บอกไปว่าแค่มีเงินก็พอใช่ไหมพระเอกก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าจะไปตามล่าหาไอเทมในตำนานตัดภาพไปละครับพระเอกก็ยืมเรือบินขนาดเล็กของพ่อเพื่อออกสำรวจตามหาไอเทมในตำนานที่พระเอกเคยเติมเงินซื้อในเกมซึ่งมันก็เป็นของที่นางเอกจะได้รับมาครอบครองหลังจากที่เข้าโรงเรียนไปแล้วล่ะครับซึ่งพระเอกก็คำนวณแล้วว่าตัวเองนั้นอยู่ในรุ่นเดียวกันกับนางเอกดังนั้นไอ้นั่นน่ะจะต้องยังมีอยู่อย่างแน่นอนยังไม่มีใครค้นพบเจอมันพระเอกเจอ monster ก็สอยมันร่วงด้วยปืนเวทมนต์ที่ยืมมาจากพ่อจนในที่สุดแล้วพระเอกก็มาถึงจุดเคลื่อนย้ายแต่ระหว่างที่กำลังวาร์ปอยู่นั่นเองเรือบินของพระเอกก็ทนแรงพายุไม่ไหวพังลงไปแล้วพระเอกก็โดนดูดเข้าไปในเกาะลอยฟ้าแห่งหนึ่งเรือพระเอกพังไปแล้วล่ะครับตอนนี้ก็เหลือแต่อาวุธกับกระสุนเวทพระเอกก็เดินเข้าไปในอาคารที่เคยเล่นในเกม จัดการหุ่นยนต์รักษาการและเดินตามทางที่อยู่ในความทรงจำเข้าไปพบกับโครงกระดูกของเจ้าหน้าที่ที่ตายไปแล้วพระเอกก็เอาบัตรประจำตัวของเจ้าหน้าที่มาเปิดห้องต่างๆเข้าไปหาไอเทมต่อไปก็ใช้ความสามารถของบัตรนี้ละครับจนเข้าไปถึงยานอวกาศยุคเก่าซึ่งก็เป็นที่ที่ลุคชิออนอยู่นั่นเองพอเข้าไปถึงห้องควบคุมแล้วละครับก็เจอกับหุ่นยนต์ที่อยู่ที่นั่นมันก็พยายามกำจัดพระเอกออกไปเพราะเป็นผู้บุกรุกพระเอกก็พยายามต่อสู้ใช้ทั้งกระสุนเวททั้งระเบิดเวทมนต์แต่เจ้าหุ่นนี่ก็โหดมากแล้วครับไม่เป็นอะไรเลยพร้อมทั้งกางบาเรียเวทมนต์ได้อีกพระเอกก็บอกไปว่านี่มันขี้โกงนี่หว่ามันก็ตอบไปว่าขอบคุณมากครับกำลังเรียนรู้ว่าการโดนว่าขี้โกงนี้ในการต่อสู้คือคำชม มันกางบาเรียเวทมนต์ได้พระเอกก็ใช้ระเบิดอีกครั้งแต่คราวนี้เป็นระเบิดธรรมดาที่ไม่ใช่ระเบิดเวทมนต์ก็โดนหุ่นยนต์เข้าไปจังๆละครับแต่พระเอกก็โดนหุ่นยนต์นี้จับตัวได้ล่ะมันก็ตกใจที่พระเอกใช้อาวุธที่ไม่ใช่เวทมนต์ทั้งที่พวกมนุษย์ยุคใหม่นั้นยึดติดกับเวทมนต์หุ่นยนต์ก็ถามไปว่าปีนี้พ.ศ.อะไรพระเอกก็บอกไปว่าปฏิทินสุริยคติน่ะของแบบนั้นน่ะไม่รู้หรอกหุ่นยนต์ก็ทรมานพระเอกมันได้รู้คำตอบแล้วว่ามนุษย์ยุคเก่าน่ะได้ล่มสลายไปแล้วและถูกแทนที่ด้วยมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ที่ครอบครองพลังที่เรียกว่าเวทมนต์มันก็บอกต่อไปว่าแต่ภารกิจของพวกเรานั้นก็ยังไม่จบสิ่งที่ต้องทำเป็นอันดับแรกก็คือการกำจัดพวกคุณออกไปพวกคุณที่เป็นมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ มันก็จะฆ่าพระเอกละครับพระเอกก็ใช้ดาบพุ่งเข้าไปในดวงตาของหุ่นยนต์ทำให้หุ่นยนต์ตัวนั้นพังลงไปแต่มันก็ไม่หายไปไหนหรอกครับตัวจริงของมันก็คือ AI ของยานลำนี้นั่นเองพระเอกก็สภาพล่อแร่มากตอนนี้พระเอกก็เดินเข้าไปประทับตายืนยันเพื่อเป็นเจ้าของยานลำนี้ AI ก็สแกนพระเอกและอนุมัติให้พระเอกเป็น master มันค้นพบว่าพระเอกนั้นเป็นมนุษย์สายพันธุ์ใหม่แต่ก็มีลักษณะของมนุษย์สายพันธุ์เก่าอยู่ด้วยพระเอกก็ตั้งชื่อให้มันว่าลุกซิออนตามชื่อในเกมละครับระหว่างนี้พระเอกก็บ่นเรื่องเกมเฮงซวยกับเจ้าลุกชิออนละครับบ่นต่างๆนานาหลายเรื่องเลยทีเดียวก่อนที่พระเอกนั้นจะหมดสติไป ตัดภาพไปที่ครอบครัวของพระเอกโซล่าก็มาที่บ้านโซล่าก็บอกไปว่าออกผจญภัยไปตั้ง3 เดือนนี้ไม่ได้ยินข่าวคราวมาเลยคงจะตายไปแล้วมั้งหรือไม่ก็หนีไปแล้วแต่พ่อของพระเอกก็เชื่อมั่นในตัวของพระเอกแต่แล้วระหว่างนั้นเองพระเอกก็ขับยานบินมาที่บ้านพร้อมกับสมบัติกองโตใหญ่มโหฬาร แล้วไอ้ลูกกลมๆที่อยู่ข้างๆลอยอยู่ข้างพระเอกนั้นก็คือเจ้าลูกชิออนนั่นเองโซล่าก็โกรธแค้นมากดูจากสีตาแล้วนะพระเอกก็ยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์นี่มันตัวร้ายชัดๆละครับ ตัดภาพไปแล้วครับพระเอกตัวประกอบ A ก็ได้เข้าโรงเรียนตามที่หวังเอาไว้พร้อมก็เข้าเรียนรุ่นเดียวกันกับพวกเจ้าชายทั้ง5คนตัวร้ายลูกสาวของดยุคคนที่จะมีบทสำคัญต่อๆไปและสุดท้ายก็คือนางเอกโอลิเวียของเรานั่นเองจบตอนที่1ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปก็ขอเพิ่มเติมนิดหน่อยละครับคือในอาณาจักรของพระเอกนั้นก็นักผจญภัยนั้นจะได้รับการยอมรับมากเลยสมบัติที่พระเอกหามาได้นั้นก็เป็นของพระเอกทั้งหมดทั้งเกาะลอยฟ้าของพระเอกที่ค้นพบก็เป็นของพระเอกอีกด้วยแม้ว่าโซล่าพยายามแย่งยังไงก็ไม่ได้ละครับและสิ่งนี้เองก็ทำให้โซล่านั้นโกรธมากละก็อิจฉาละมั่งครับวางแผนพระเอกซะดิบดีทั้งคิดให้พระเอกไปเป็นทหารจะได้ตายเอาเงินบำนาญแต่ก็โดนพระเอกเอายานบินมาตบหน้าเขาจังๆและที่สำคัญนะครับผมก็กลับมาแล้วเรียบร้อยนะทุกคนก็เพิ่งมาสปอยตอนที่1เอาพอประมาณก่อนก็เลิกทำไปนานมากแต่ก็กลับมาแล้วหวังว่าเรื่องนี้จะสปอยจบๆไปและก็จะทำจบไปได้หลายเรื่องแล้วครับแต่สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีแล้วครับเลอ